อันนี้คือประมาณเกือบเดือน
ครับ
โอ้จนม่วงอ่ะ
ตอนแรกนึกว่ามัน
ทนเนาะ ทนเจ็บมา
ตอนแรกนึกว่าเป็นแค่แผลเฉย
อ๋อ
อืมไม่เคยเป็นเล็บขบเหรอคะ
ๆไม่เคยครับ
อันนี้เพิ่งเป็นใช่ไหมคะ
เพิ่ง
อันนี้ไปตัดมันใช่ไหมหรือว่า
ใช่ครับก็ตัดเล็บปกติ
อ่า
ทีนี้ก็ดึงออกมาปุ๊บก็มันก็มีเลือดออกมาเนี่ย
ไม่ อาจไม่
อ๋อไม่ดึงออกไม่หมดใช่ไหม
อาจจะดึงออกไม่หมดเนี้ยค่ะ
มันอาจจะมีเศษเหลือ
ใช่
ใช่ใช่
ใครตัดให้คะ
ตัดเอง
โทษใครไม่ได้
อ่าเก่งมาก
โทษใครไม่ได้ต้องโทษตัวเอง
มันเจ็บเหรอคะถึงตัดลึกขนาดนี้
<laughs> อยากตัดสั้น
มันเคืองครับ
อ๋อมันเคือง
อืม ใส่รองเท้าแล้วมันคันอ่ะ
อืมอืมอ๋อ
ๆอ่า อาการคันๆอาจจะเป็นที่หนังก็ได้นะคะไม่ใช่ที่เล็บอะค่ะ
แต่ก็เก่งนะทนเจ็บมาได้ จนม่วง
อยากดูเหรอคะมาฝั่งทางนี้ได้นะคะ เจ็บไหมจ๊ะ ถ้าเจ็บแล้วบอกได้นะคะ อือหือ หามุมตัด อันนั้นคือชัดไหมคะ
ตัดเล็บสั้นก่อน
นิดนึงนะคะ อ่ะโอเค เผ็ดเหรอคะ <laughs> ไหวไหมคะ
นะครับ
อยากเบรกบอกได้นะคะ ครึ่งทางแล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะ
อีก 30% ค่ะ
ทันได้แช่ แล้วทั้งสองกำแล้วบ่ ยังบ่ทันได้แช่อยู่ทันได้เปื่อยอยู่
อีก 10% ค่ะ
บ่อ่อนตัด
ไหวไหมคะ
มันบ่อ่อนมันตัดบ่เจ็บเนาะ 10 นาที
เก่งมากค่ะ
10 นาที ไปไส 10 นาทีใส่ให้ก่อน ได้ใส่
ใส่อยู่
ฟังบ่ชัด ฟังบ่ชัด
โอ้ โอ้ no
ติดเหรอ
ทั้งเล็บทั้งหนัง หายใจเข้าลึกๆนะคะ
อ่ะเอาออกแล้วตอนนี้
เอ้า Today Show ค่ะตอนเนี้ย รู้สึกหูอื้อๆไหมคะ
กำลังกินส้มตำเผ็ด
ไหวไหมคะ
เอาขึ้นแล้วนะ ไว้แล้ว
พร้อมไหม
พอไหม
ไม่เจ็บไม่เจ็บจ้ะ
ช่างไม่รีบค่ะ เอาแบบที่ลูกค้าพร้อมแล้วค่อยบอกก็ได้ค่ะ สัก2 ทุ่มอย่างนี้ก็ได้ <laughs> ลูกค้าบอกพอแล้ว <laughs> กลับก่อน ไม่ไหวแล้วเว้ย พร้อมแล้วบอกนะคะ
พร้อมยัง
ครับ
อ่ะครับ
ครับแล้วกัดฟัน
จะได้เสร็จ
ไม่มารู้แล้วเหรอ
แม่ไม่ลุ้นละ พอก่อน
นิดนึงนะคะขอนิดนึง
นิดนึง
โอเค ได้ตำแหน่งแล้วค่ะ ชึบ
ได้ยัง
หายใจเข้าลึกๆหายใจออก
ออกมาไหม อู้ออกแล้วค่ะ
เก่งมากค่ะ
โอ้ชิ้นใหญ่มาก โอ้โหทนมาต้องเป็นเดือน
มาดูทางนี้ก็ได้ค่ะ
<laughs> อยู่ขออยู่ห่างๆอย่างห่วง
เดี๋ยวมีคลิปของตัวเองนะ
หนูก็กลัว กลัวหนูก็อยากดู
ๆอยากดูก็อยากดูกลัวก็กลัว ตัดสินใจกับตัวเองไม่ได้เลย เอ๊ะยังไงดี ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไปดูในคลิปก็ได้
โอ้ อืม
สร้างครอบครัวอยู่ในนั้น
ดูสิ
จะไม่เจ็บได้ยังไง
อืม
ยายบอกซุ่มสูไปมุ่งเบิงหยังกัน โอเค